คลิปนี้เราจะว่ากันถึงเรื่อง footswitch นะครับ HD500X เนี่ยจะเห็นว่ามีฟุต2แถว ก็คือมีแถวแถวล่างกับแถวบน แถวล่างเนี่ยแถวบนเนี่ยจะเป็น footswitch 1 2 3 4 ส่วนแถวล่างเนี่ยเราสามารถเลือกได้ระหว่างให้เป็น footswitch 5 6 7 8 หรือให้เป็น Memory A B C D นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่การใช้งานของเรา ซึ่งวิธีปรับโหมดของมันเนี่ยอยู่ในนี้ครับ กด View ค้าง แล้วก็ไปที่หน้าแรก จะมีเขียนว่า Footswitch Mode นะครับ ก็คือ A B C D ก็หมายความว่าแถวล่างเนี่ยจะเป็น A B C D แต่ถ้าเราเลือกปรับเป็น 5 ถึง 8 เนี่ย จะทำให้เราสามารถควบคุม footswitch ได้ 8 อันเลยครับ ก็คือในแง่ของคนที่ชอบ feel แบบก้อนเหยียบผสมเองเนี่ย ก็จะชอบใช้โหมด 5-8 นะครับ แต่บางคนก็อาจจะใช้ A B C D เพราะมองว่า footswitch 4 ปุ่มเนี่ยก็เพียงพออยู่แล้ว ซึ่งใน footswitch แต่ละอันเนี่ย ปกติ default มันจะตั้งมาที่ว่าเอฟเฟกตัวที่ 1 ก็ให้ footswitch 1 คุม ตัวที่ 2 ให้ 2 คุม 3 ให้ 3 คุมเนี่ยครับ แต่เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเองนะครับ เช่น สมมุติผมใส่ตัว delay เอาไว้ที่ footswitch เบอร์ 6เนี่ยครับ ถ้าเรียงไป แต่ผมต้องการให้ footswitch เบอร์ 1 ควบคุมอันเนี้ย ให้ผมกด enter ค้างครับ จะเห็นว่ามันจะ default มันจะเป็น fs6 เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น fs1 ถ้าเราเปลี่ยนเป็น fs1 เมื่อไหร่ footswitch เบอร์ 1 เราก็จะควบคุมตัวนี้แทน แต่ถ้าเราต้องการเป็นไหนเราก็สามารถปรับได้ตามใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าตำแหน่งไหนจะต้องใช้ footswitch นั้นควบคุมเราสามารถกำหนดได้ด้วยเราเองครับ เพียงแต่ในตอนแรกถ้าเราเพิ่มเอฟเฟกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น default ของมันให้ตรงตามตำแหน่งครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน trick ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ทำให้การใช้งานจริงสะดวกมากขึ้น เราสามารถกำหนด footswitch ได้เองตามใจชอบเลยครับ ครับ นอกจากการกำหนดค่า footswitch ที่ได้พูดถึงไปนะครับ จะสามารถกำหนดควบคุมเอฟเฟกแต่ละตัวได้แล้วนะครับ ยังสามารถกำหนดควบคุมแอมได้ด้วยนะครับ เช่นเรากำหนดการเปิดปิดแอมเนี่ยด้วย footswitch ได้ด้วยการกดเหมือนเดิม Enter ค้าง แล้วก็เลือก footswitch ที่ต้องการใช้ควบคุมครับ โดยปกติแอมเนี่ยมันจะไม่ได้มี footswitch ควบคุมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเนี่ย เช่นเปลี่ยนเป็น footswitch 1ควบคุม แล้วก็เราก็จะสามารถกดเปิดปิดแอมด้วย footswitch ได้ด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่น่าสนใจนะครับ เราใช้งาน 2 โหมดนะครับ ครับ โหมดแรกที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ A B C D คือตรงนี้เป็น A B C D หมายความว่าถ้าเราเปิดแบงค์ที่ 1 ก็เป็น 1A 1B 1C 1D อย่างเงี้ยครับ แล้วในแต่ละอันเราก็สามารถเหยียบเอฟเฟกได้อีก 4 ตัว ซึ่ง 4 ปุ่มนี้เรากำหนดด้วยตัวเองได้อย่างที่เดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ แต่ถ้าในโหมดให้เป็น FS 5 ถึง 8 เนี่ย หมายความว่า เราจะใช้ได้ 8 ก้อนเลย แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากตัว 1A เป็น 1B เราก็ใช้พวกขึ้นลงแทนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบการใช้งานของแต่ละคนนะครับ